ข้อดีของการสอบ JFT-Basic นะคะ สิ่งที่เซนเซชอบเนี่ยก็คือ 1. เขาวัดความรู้ความสามารถได้ตรงจุดประสงค์จริงๆนะ สอบแบบใช้คอมจิ้มคลิก เดี๋ยวนี้เขาหมดยุคฝนกระดาษคำตอบกันแล้วจ้า สอบปุ๊บรู้ผลปั๊บเอาไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอผลสอบข้ามปีกันอีกต่อไปแล้วนะคะ ข้อสอบ JFT-Basic นะคะก็คือข้อสอบภาษาญี่ปุ่นสำหรับผู้ที่ไม่ได้ใช้ภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาแม่นะ แต่ว่ามีความสามารถอยากไปทำงานประเทศญี่ปุ่นค่ะ แน่นอนว่านอกจากทักษะความถนัดทางด้านวิชาชีพแล้วเนี่ย ความถนัดทางด้านภาษาก็สำคัญนะ ข้อสอบอันนี้นี่แหละค่ะ จะเป็นข้อสอบที่วัดความสามารถด้านภาษาญี่ปุ่นของเรา สิ่งที่คนญี่ปุ่นบ่นกันประจำเลยว่าปวดหัวที่สุดเวลาทำงานกับคนไทยคืออะไร น้องๆพอจะทราบไหมคะเซนเซเอาประสบการณ์ตรงของเซนเซมาแชร์กันเลยนะ นายจ้างญี่ปุ่นหลายคนเลยนะคะ บอกว่าคนไทยเนี่ยเวลาทำงานนะ ถ้าตรงไหนไม่รู้ไม่เข้าใจ ส่วนมากน้องๆจะ ไม่กล้าพูด ไม่บอกไม่กล้าบอกว่าไม่รู้ไม่เข้าใจ จะทำเนียนๆอ่ะแอบเนียนทำเป็นแกล้งรู้แกล้งเข้าใจ แล้วเวลาในจ้างสั่งงานที่เป็นแบบภาษาญี่ปุ่นมารัวๆอย่างเงี้ยน้องๆก็จะติดนิสัยแบบให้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 กันอย่างเงี้ย เป็นกันไหมใครเป็นยอมรับมาดีๆ ยกมือขึ้นมาเลยนะ คือตรงเนี้ยคนญี่ปุ่นเขาจะเข้าใจว่าอ๋อไอ้ที่เราให้เนี่ยคือหนูเข้าใจคำสั่งแล้วก็ปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องใช่ไหม แต่สุดท้ายก็ต้องผิดพลาดนะคะ เกิดความผิดพลาดขึ้น จึงทำให้เสียเวลาเสียชิ้นงาน ซึ่งมันไม่น่าจะเกิดขึ้นจากปัญหาตรงนี้เลยอะจริงไหมเซนเซนะคะ ในฐานะที่สอนภาษาญี่ปุ่นให้กับน้องๆที่หลายๆคนก็ตั้งใจไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ นั่งคิดนอนคิดตีลังกาคิดหลายตลบนะคะ ก็เลยสรุปมาได้ 3 หัวข้อนะคะ ข้อ1นะคะเซนเซคิดว่า เป็นเพราะว่าคนไทยเราอะ ตีความหมายของคำว่าให้ คนละอย่างกับ คนญี่ปุ่น นึกออกไหมคือความเคยชินบ้านเราอะคนไทยเราอะเนาะเวลาที่รับฟังคำสั่งหัวหน้า เวลาที่ฟังผู้ใหญ่พูดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็จะตอบรับเป็นช่วงๆด้วยคำว่าครับครับค่ะค่ะอย่างนี้นึกออกไหมแล้วมันไปตรงกับภาษาญี่ปุ่น ก็คือคำว่าให้น้องๆชอบใช้เลยติดปากหนูเลยค่ะเซนเซคำว่าให้ให้ให้เนี่ย แกซึ่งคนญี่ปุ่นเวลาฟังแล้วเนี่ยเขาจะเข้าใจว่าให้คือรับทราบและจะปฏิบัติตามอย่างถูกต้องตามนั้นตามอย่างที่เขาคิดไว้อะนึกออกไหมแต่ว่าไม่ใช่ไงวัฒนธรรมเราอะความคุ้นเคยของคนไทยอะอย่างที่เซบอกเราให้เพราะว่าอ๋อค่ะกำลังฟังอยู่ค่ะ ค่ะค่ะกำลังฟังอยู่ค่ะอย่างนี้ใช่ป่ะ คือคนญี่ปุ่นกับคนไทยอะเราคิดไม่เหมือนกันไงฉันยังไม่ได้บอกสักหน่อยว่าฉันเข้าใจค่ะฉันแค่ให้ตอบรับเฉยๆใช่ปะแต่ว่าหัวหน้าคิดว่าเราเข้าใจแล้วพองานเสียเราทำงานผิดพลาดเราทำงานไม่ได้ตามคำสั่งก็มาดุเราใช่ไหมปัญหานี้นะคะแก้ได้ด้วยการเวลาที่เรียนภาษาญี่ปุ่นน้องๆควรจะใช้แบบเรียนที่ออกแบบมาสำหรับคนที่จะไปใช้ภาษาญี่ปุ่นในชีวิตจริงที่ประเทศญี่ปุ่นเลยคือเขาจะจำลองเหตุการณ์จำลองสถานการณ์ที่เฮ้ย ถ้าเป็นสถานการณ์นี้เราคนไทยเราน่าจะตอบรับอัตโนมัติไปเป็นแบบนี้ใช่ปะแต่ว่าไม่ใช่นะในสถานการณ์นี้คนญี่ปุ่นเขาจะตอบรับแบบนี้ซึ่งก็จะทำให้งานราบรื่นตำราเรียนที่ว่าเนี่ยมีอยู่จริงนะคะเซนเซค้นพบมาแล้วเดี๋ยวเซนเซจะนำมาแนะนำในคลิปนี้ด้วยนะเหตุผลข้อที่2นะคะเซนเซว่าน้องๆคนไทยเราอะส่วนมากเนาะมีนิสัยเขินอายว่าไหมคือเขินอายที่จะไม่กล้าบอกว่าตัวเองไม่รู้ไม่เข้าใจอะแกเพื่อนฉันอยู่ข้างๆอะถ้าฉันบอกว่าไม่รู้เดี๋ยวเพื่อนจะเอาไปล้อทีหลังนะคะกลัวโดนบูลลี่ใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างนึงเรารู้สึกว่าคนญี่ปุ่นเวลาทำงานเนี่ยจริงจังใช่ป่ะเวลาโกรธเขาก็โกรธจริงๆใช่ไหมถ้าเราบอกว่าเราไม่รู้เราไม่เข้าใจตอนนั้นเนี่ยเรากลัวว่าเราจะถูกดุ จริงอันนี้เซว่าเป็นนิสัยคนไทยนะคิดเหมือนกันไหมใครคิดเห็นแตกต่างยังไงก็มาคอมเมนต์แชร์กันได้นะคะซึ่งวิธีแก้ปัญหาตรงนี้คือนิสัยขี้อายเขินอายไม่กล้าบอกว่าไม่รู้ไม่เข้าใจเราก็ต้อง ฝึกเนาะฝึกตั้งแต่อยู่ในห้องเรียนฝึกกับบทเรียนนะคะเวลาเซนเซอธิบายตรงไหนเราไม่รู้ไม่เข้าใจก็ไม่ต้องกลัวอายเพื่อนๆไม่ต้องกลัวถูกดุนะคะเหตุผลอันที่3นะคะเซว่าอันนี้สำคัญคือน้องๆไม่รู้ค่ะนึกออกไหมคือฉันไม่รู้คำสั่งแล้วยังไม่รู้ว่าจะต้องบอกว่าไม่รู้ตรงไหนนึกออกไหม ซึ่งแสดงว่าปัญหาเนี้ยมันอยู่ที่ความสามารถทางทักษะภาษาญี่ปุ่นของเราเนาะเพราะฉะนั้นก็จะมีนวัตกรรมหนึ่งนะคะ <laughs> ซึ่งไม่ใช่อะไรใหม่เลยเป็นการทดสอบนั่นเองจะมีข้อสอบรูปแบบหนึ่งนะคะมาวัดประเมินผลเราก่อนว่าเฮ้ยเราไม่รู้คำสั่งหัวหน้าในสถานการณ์นั้นแล้วเราแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ยังไงสามารถนำคำหรือว่าประโยคมาอธิบายตรงไหนได้ไหมว่าเราไม่รู้ซึ่งตรงนี้ค่ะจะมีข้อสอบที่วัดความสามารถตรงนี้ของเรา นั่นก็คือข้อสอบ JFT-Basic นั่นเองนะคะ พอเราผ่านการทดสอบปุ๊บเราก็จะมีใบนะคะมายันเลยนะคะว่าบอสคะถ้าบอสรับดิฉันไปทำงานนะคะจะไม่เกิดปัญหาอะไรเทือกนี้ระหว่างการทำงานแน่นอน อีกอย่างหนึ่งนะคะเราไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเราไม่ได้ทำงานกันตลอดทั้ง24ชั่วโมงถูกต้องไหม หรืออยากจะทำ24 ชั่วโมงเลย เฮ้ยไม่นะใช่ไหมเฮ้ยมันต้องมีมุมหนึ่งอะมุมในการดำรงชีวิตประจำวันกันบ้างแหละแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าคนคนนี้จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่นโดยที่พึ่งพาตัวเองได้ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นเข้าใจกฎระเบียบเข้าใจสังคมของคนญี่ปุ่นข้อสอบ JFT-Basic เนี่ยแหละค่ะก็จะเป็นตัวชี้วัด เป็นตัวประเมินว่าหนูผ่านตรงจุดนี้แล้วหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะคะใครที่ตั้งเป้าหมายว่าฉันนี่แหละจะไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นแน่นอนเลย แนะนำว่าต้องสอบ JFT-Basic ไว้เลยนะคะ ข้อดีของการสอบ JFT-Basic นะคะ สิ่งที่เซนเซชอบเนี่ยก็คือ 1. เฮ้ยเขาวัดความรู้ความสามารถได้ตรงจุดประสงค์จริงๆนะ คือในข้อสอบเนี่ยเขาเอาเหตุการณ์การทำงานจริงๆ แล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันคือสถานการณ์ในชีวิตจริงมาออกข้อสอบกันเลยนะคะ เจ๋งอ่ะ 2 ก็คือ เขาใช้การสอบแบบระบบคอมพิวเตอร์ที่ศูนย์สอบนะคะ เราจะต้องพาตัวเองไปสอบนะคะ อย่าลืมเอาความรู้ความสามารถภาษาญี่ปุ่นที่ aoysensei สอนไปสอบด้วยนะ เอาไปแต่ตัวไม่ได้นะจ๊ะ เอาไปสอบที่ไหน มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตร่มเกล้านะคะ การสอบเนี่ยจะเป็นสอบแบบระบบคอมพิวเตอร์ เฮ้ยแกสอบแบบใช้คอมจิ้มคลิก เดี๋ยวนี้เขาหมดยุคการฝนกระดาษคำตอบกันแล้วจ้า ข้อ 3 นะคะเซนเซว่าดีตรงที่สอบปุ๊บรู้ผลปั๊บเอาไปใช้ได้เลยนะคะ คือแบบยุค 5G 6G แล้วอะ ใช่ไหมไม่ต้องรอผลสอบข้ามปีกันอีกต่อไปแล้วนะคะ ข้อ 4 จัดสอบกันแบบถี่ๆไปเลยจ้า เราสามารถเข้าไปดูตารางสอบได้ในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ มีไว้ให้ล่วงหน้าก่อน 1 เดือนด้วยสะดวกมาก อย่างเดือนที่จะถึงเนี่ยเดือนมีนาก็มีให้เลือกตั้ง 4 วัน ทั้งวันธรรมดาและวันเสาร์อาทิตย์อันนี้เลือกเองได้แบบสะใจไปเลยนะคะ อันที่ 5 ข้อดีอันที่ 5 ก็คือเซนเซว่าใช้เวลาสอบไม่นานนะ 60 นาทีอะวัดได้ครบทุกทักษะจำนวนข้อสอบไม่เยอะนะคะ อันเนี้ยถูกใจ aoysensei มากๆเลย เพราะว่าเซนเซเป็นคนชอบสอบ แล้วเวลาสอบทีนึงเนี่ย ถ้าจะให้ฉันนั่งก้มหน้าทำข้อสอบ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงแบบเนี้ย เฮ้ยแกกลับมาบ้านปวดคอไปแบบ 2-3 วันเลยนะ พูดกันมาขนาดนี้รู้สึกว่าน่าไปสอบกันแล้วใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ เราจะไปสอบทั้งที่เราไม่มีความรู้ภาษาญี่ปุ่นไม่ได้นะ อย่างที่เซนเซบอกเซนเซมีแบบเรียนมาแนะนำนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปสอบข้อสอบ JFT-Basic เนี่ยเราควรจะใช้ตำราเรียนไหนที่เหมาะในการทำข้อสอบ วิธีการสอบเนี่ยหนูเข้าไปทำตามในเว็บไซต์ที่เซนเซจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อน ใครที่ตัดสินใจว่าโอเคแหละฉันจะไปสอบแล้วนะคะ มาดูกันก่อนว่าเราจะเอาความรู้จากตรงไหนไปสอบนะคะ ต้องมีแบบเรียนแบบเรียนเจ๋งๆที่เซบอกไปแล้วว่าจะมีมาแนะนำกันด้วยนะคะ ก็คือนี่เลยตำราเรียนชุดอิโรโดรินะคะตำราเรียนนะคะน้องๆถามว่าซื้อได้ที่ไหนไม่ต้องซื้อจ้าเขามีให้โหลดฟรีเลย เฮ้ยดีอีกนะคะโหลดไปใช้ฟรีๆเลยเข้าไปในเว็บไซต์ด้านล่างนี้นะคะเซจะทิ้งลิงก์ไว้ให้มีลิงก์เยอะเลยนะคลิปนี้นะคะ หนูสามารถไปหาของฟรีมาเรียนได้เลยมาโหลดมาเรียนได้เลยนะตำราเรียนชุดนี้มาด้วยกัน 3 พี่น้องนะคะ พี่คนโตก็จะเป็นนี่พี่เล่มสีชมพูนะคะ ระดับเบื้องต้นเราเรียนเล่มนี้ก่อนเนาะจบแล้วเราก็จะเรียนเป็นพี่คนสีส้ม พี่คนสีส้มนะคะ ก็จะเรียนเป็นชั้นต้นขึ้นชั้นต้นแล้วก็ต่อด้วยพี่คนสีเหลืองนี้เดี๋ยวเซนเซจะมาเปิดรีวิวกันนะคะว่ามี เรียนอะไรกันบ้าง ตามหามานานแล้วนะคะ แบบเรียนที่แบบไม่ได้สอนภาษาอย่างเดียวอะยังสอดแทรกวัฒนธรรมประเพณีนะคะ แนวคิดแล้วก็ปรัชญาสังคมของชาวญี่ปุ่นไว้เยอะมากๆ ข้อมูลการเดินทางการอยู่อาศัยเนี่ยมีมาให้ครบเลยนะคะ แล้วก็ที่ชอบที่สุดก็คือเป็น2ภาษาจ้า ไทยญี่ปุ่นทั้งเล่ม เกิดว่าอยากไปทำงานกับคนญี่ปุ่นให้รุ่งเนี่ย เซนเซว่านอกจากความรู้ความสามารถทางด้านภาษาญี่ปุ่นแล้วนะ เราจะต้องวางตัวให้เป็นด้วยนะคะ จะได้ไม่เกิดปัญหาอย่างที่ต้นคลิปที่เซนเซพูดมาเนาะอ่ะอย่างบทเรียนนี้เลยนะคะ เปิดมาหน้านี้เลยนะโดโนกุไรคาคาริโซเดสกะ บทเรียนนี้นะคะ หนูจะสามารถตอบคำถามเป็นภาษาง่ายๆได้เมื่อถูกถามว่าความคืบหน้าของงานถึงไหนแล้วนะ เห็นไหมเราจะได้ไม่ต้องพูดเป็นแค่ให้ให้อย่างเดียวใช่ปะมีประโยควลีสั้นๆมาให้เราได้นำไปใช้ได้เลยนะคะ อย่างเช่นยาริคาตากะวาการิมาเซ็นยาริคาตากะวาการิมาเซ็น เวลาเราไม่เข้าใจเราก็บอกว่าเนี่ยฉันไม่รู้ใช่ไหมยาริคาตากะวาการิมาเซ็นถ้าเราบอกว่าวาการิมาเซ็นเฉยๆใช่ปะน้องๆหลายๆคนอาจจะทราบว่า วาการิมาเซ็นแปลว่าไม่รู้ไม่เข้าใจถูกต้องไหม แต่แกไม่รู้แกไม่เข้าใจตรงไหนอ่ะบอกเขาไปด้วยนะคะ อย่างอันเนี้ยบทเรียนก็จะนำเสนอว่าอ๋อไม่เข้าใจวิธีการทำงานนั้นๆใช่ไหมเราก็จะใช้คำว่ายาริคาตะยาริคาตะก็มาจากคำกริยายาริมัสไงแล้วก็ตัดมัสทิ้งใส่คาตะนะคะ ก็คือวิธีการทำนั่นเองยาริคาตะกะวาการิมาเซ็นเขาก็จะได้อธิบายวิธีการทำงานให้เราใช่ปะเห็นไหมมีประโยชน์มากเลยนะคะนำไปใช้ได้เลยเนาะยาริคาตะกะวาการิมาเซ็นยาริคาตะกะวาการิมาเซ็นหรือถ้าเราบอกว่าอ๋องานนั้นมันเสร็จแล้วค่ะ ก็จะใช้คำว่าโมโอวาริมาชิตะโมโอวาริมาชิตะหรือ เราบอกว่ายังไม่เสร็จหรอกค่ะนะแต่ว่าใกล้จะเสร็จละใช้คำว่าโมสุกุโอวาริมัส โมสุกุโอวาริมัสใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ หรือว่า เราบอกว่างานนั้นไม่มีปัญหาอะไรค่ะไดโจบุเดส ไดโจบุเดสก็เอาไปใช้ในสถานการณ์ที่บอกว่าเราจะบอกว่าอันนั้นไม่มีปัญหาอะไรโอเคแหละใช้ได้เลยราบรื่นไปได้ด้วยดีไดโจบุเดสนะจ๊ะโอ้นั้นเซว่าดีมากเลยอ่ะเหมาะกับน้องๆที่จะไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นจริงๆเลยนะเนี่ย โอเคนะคะ บทเรียนในแบบเรียนนี้น่าสนใจจริงๆ เอาไว้คลิปต่อๆไปเซนเซจะนำความรู้มาแชร์กันแล้วกันเนาะส่วนใครที่อยากได้รีวิวแนะนำการสมัครสอบ JFT-Basic หรือว่า รีวิวการไปสอบ JFT-Basic นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะเซนเซสนใจมากเซนเซก็สมัครสอบไปเรียบร้อยแล้วนะคะเซนเซอยากไปญี่ปุ่นเหรอ ก็อยากไปนะคะอยากไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยเหมือนกัน นะก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเซนำวิธีการสมัครสอบแล้วก็วันไปสอบต้องเจออะไรบ้างแล้วก็ ความรู้สึกเป็นยังไงเดี๋ยวนำมาแชร์กันนะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยจ้า วันนี้เซนเซไปแล้วจ้ามาต้าเนสวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ ดูคลิปนี้เสร็จแล้วเลื่อนลงไปใต้คลิป ใต้คลิปจะมีลิงก์เว็บไซต์นะคะ หนูสามารถเข้าไปดาวน์โหลดเอกสารการเรียนเนี่ยเป็นไฟล์ PDF ไปใช้ได้ฟรีๆเลยนะจ๊ะ